สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ
ช่อง Inder อีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มาพร้อมต้นคริสต์มาสอีกแล้วค่ะวันนี้
ค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงคริสต์มาสค่ะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมาทำ reaction นะคะคลิปจากช่อง Idol Fact นะคะ Walk ชื่อคลิปว่า
ฟรีนตะลุยกอง Rider ค่ะ
ค่ะ
คือพี่ฟรีนนั่นเองนะคะ
ถูกต้องไป
พี่ฟรีน
รับชมกันได้เลยค่ะ
ไปค่ะ ไปดูด้วยกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ รอเข้าซีน อยู่กับพระเอกค่ะวันนี้นี่
อันนี้เป็นไฮไลท์ก่อนนะคะ
แล้วกล้องกดตับมากนะครับต้องคุยยังไงครับเนี่ย
คุณพระเอก
รถ18ล้อบรรทุกพ่วงมาหนักเลยครับ เดินมาเข้าเลยครับเขาวิ่งสวนมาอย่างนี้เลย ไม่ส่งอะไรเลยเหรอ
<laughs>
สรุปชื่อบอกชื่ออะไรนะ
อื
โอลันลาโอลันลาคุณได้ดูว่าเคยดูว่า
ม อ๋อ ของเขาอะเหรอ
ใช่ของมาริโออะ
ยังไม่ได้ดูเลยอะไม่ค่อยได้ดู
เราชอบดูอยู่
สวัสดีนะคะทุกคนอยู่ที่วัด เพราะว่าเราถ่ายกันที่ท่าเรืออะไรสักอย่าง
คนไรหน้าสดยังสวยค่ะ
เออจริง
เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเราจะแต่งหน้า
<laughs>
ชอบ
วันนี้เราจะไปเป็นผีกัน
ความเรียวนี้
ซีนวันถ่ายกับซีนตอนจบ ดู before ไปก่อนนะ หน้าตาก็เสร็จแล้วเนี่ยเหมือนผีเลย สวัสดีจ้าวันนี้นะคะเราก็อยู่กับอีก อยู่กับพระเอกค่ะวันนี้ นี่
สวัสดีครับผมมาริโอเมาเลอร์ครับ แล้วกล้องกดตับมากนะครับต้องคุยยังไงครับเนี่ย แล้วคือ
แล้วมันทำยังไงอะ
การ
ทำไงอะ
กดสองทีกดสองทีตึ๊ก
เอากดสองที
นะ แล้วกดสามทีคือหมุนไปทางนู้น
คือน่าตกใจมาก
โอ
ไม่เอาเราไม่หมุน
้ย
นี่ หนึ่งสองสามปึ๊บ
โอเคป่ะ
หนึ่งสองสามคือหมุนกลับ
DJI ปะ
โอเคขอบคุณมาก
ฮะ
FC น้องฟรีนทั้งหลายครับวิธีการของน้องคือ
ใช่ของ DJI ไหม
ไม่รู้อ่ะ
หมุนหัวกล้องนี้เลยจะได้พังหมดสิ
พี่น้องสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์
สวัสดีครับพี่
อันนี้ vlog week ของน้องฟินค่ะ
อืม
พี่โน่เป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ไม่ใช่วันของผมครับ จริงๆฮะตั้งแต่เช้าแล้วตื่นเช้ามาคือแบบเฮ้ย11 โลแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงอะไรเงี้ยขับรถฟาดไปชั่วโมงครึ่งครับมาสายครับ
เศร้า
ไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
อือหือ
มันไกล
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้พอมาถึงนี่ปุ๊บกำลังจะอันนี้ครับเอาแบตเตอรี่มาตัดหนวดครับแบตเตอรี่แบตหมดครับ แต่ก็เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จครับชาร์จได้ประมาณ10 นาทีครับผมเปิดแบตเตอรี่สรุปแบตเตอรี่ไม่ได้แบตหมดครับแบตเตอรี่พัง พอตัดหนวดเสร็จปุ๊บกำลังจะไปล้างหน้าครับน้ำไม่ไหลครับ
อืม
พี่ว่าอาจจะต้องไหว้พระนะคะ
ผมไหว้ไปแล้วครับผมไหว้ซะครบเลยครับท่านน่าจะไม่รับไหว้ผมครับไม่เอา
อืม
อ๋อ
อันนี้ในวัดนะในวัด
กินข้าวกัน
เออใช
ด้วยนะ
่
เนี่ยเราไปกินข้าวกันนะคะทุกคนหนูไม่กินข้าวแล้วหนูอิ่ม วันนี้เรามีชุดอะไรบ้างคะ
เฮ้ย
นี่พี่ขวัญเขาทำงาน
เวลาเราถ่ายหนังเราก็ต้องถ่าย continue ไว้
ถ่าย continue อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จ
Continue
อืม
ยังไม่จบครับตอนเดินไปจะไปถ่าย
มีต่ออีกอะ
รถ18 ล้อบรรทุกพ่วงมา
อืม เป็นแบบ
เดินมาเข้าเลยครับเข้า
ทำยังไงถึงจะหลบได้ครึ่งหนึ่งของพี่เขาอะ
เออ
ไม่ส่งอะไรเลยเหรอ
<laughs>
เขาวิ่งยังไงเขาวิ่งไงพี่
แล้วเขาวิ่งไงเขาวิ่งไง
โอ้ยส่งเขาวิ่งยังไงด้วย
เฮ้ย sorry นะคะไลน์เข้านิดนึง
ป่าครับติดไฟแดง
อุ้ย
แต่หลังจากไฟเขียวเท่านั้นแหละครับมีมอเตอร์ไซค์ตัดมาแล้วมียายคนหนึ่งครับเดินตัดหน้ามอเตอร์ไซค์
แล้วเขาชนยายเลยไหม
ใช่ครับอยู่คนละเลน
<laughs> เกลียดมากเลยอะ
ชอบอะ
มุกแบบเนี้ย
ไปทานข้าวกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในหน้าเซ็ตจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็ รอเข้าซีน เรามีแค่3ซีนวันนี้ ไปขับรถกับโยไปซ้อนท้าย
อืม
ก็ไปเปลี่ยน
ซีนนั้น
ซีนไหนอะสุดท้ายเหรอ
อย่า
ก็ ไปยืนอยู่ตรงสะพาน
ใช่ไหมเธอว่าใช่ไหม
น่าจะใช่
วันนี้เราจะขึ้นนะ เดี๋ยวรอดูกันว่า
ซีนสะพานพุทธ
หน้าเซตจะเป็นยังไงจ้า
อืม
ด้วย
น้องเกมค่ะคือรถน้องเกมคันนี้ ถึงแล้วจ้า ไปพี่โอไรเดอร์ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาริโอก็หล่อเหมือนเดิมเลยค่ะ
ไปจ้าล่ะ
อืม
หล่อตลอดกาล หน้าไม่เคยเด็กเลย
หน้าแบบ
เอ
เอ้ยมันหน้าไม่เคยแก่เลย
๊
เออ
พูดผิด
พี่โอบทเยอะนะ มันเป็นพูดแค่ ช่วยด้วย
<laughs> อ๋อไม่ใช่ตอนให้มาช่วย
อ๋อ
สรุปชื่อบอกชื่ออะไรนะ
กินน้ำยา
ปิดนะ
ไม่ได้ก๊อปเลย
<laughs>
พี่ก็เตือน
ไม่ต้องเชื่อหรอกไม่มีอะไรเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
หนูไม่รู้เลยพี่โอ
ยังคิดไม่ออก
คิดชื่อหน่อยได้ไหมเพราะอันนี้ต้องลงช่อง Idol Factory ทั้งวันแล้วเนาะ
A few minutes later.
ก็เหมือนเดิมป่ะ
คล้ายๆโอลาลาปะแต่เป็นฟินลาลา
จะกินอะไร
เฮ้ย
ฟินลาลา และโออโอลาลาได้
ตามไปดูนะคะเดี๋ยวจะตามไปดู
เออ
ถ้าเอาจริง
มาแล้วก็พี่ออฟบอกว่ารถไม่
มีแกง ยิงรถที่ดีมาก
อ๋อ
ทำให้แบบแกล้ง
อ๋อ
เอาจริงๆแกล้งทางจริง
โอเคค่ะมาถึงแล้วไวมาก ไม่รถพี่โอเขียวอ่ะ
ไม่ใช่นั่นเรือ
ช่างไหนวะ
น่ารักนะ
อ๋อฉากที่
อืมที่มัน
อ่ะตอนคืนแล้ว
พี่ปูนะคะเป็นผู้กำกับเรื่องไรเดอร์ค่ะ
อืม
พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยว
สวัสดีครับ
spoil คนยังไม่ได้ดู
เออใช่เดี๋ยวเขายังไม่ได้ดูกัน
โอเคครับก็ฝากเรื่องภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์ด้วยนะครับ น้องพีน่ารักมากแล้วก็ พี่โอก็สนุกมากกับชาวแก๊งทั้งหมดแบบสนุกสุดๆเลยครับทั้ง เซียนหลัง ดีเจอาร์ตนะครับแล้วก็ทุกคนในทีมของ Rider นะครับให้แบบทำหนังเรื่องนี้แบบเต็มที่มากเพื่อให้ทุกคนสนุกไปกับหนังเรื่องนี้นะครับฝากรับชมด้วยนะครับ
อย่าลืมไปดูหนังนะคะในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปเรานะคะ
ใช่เรารีวิวไปแล้วเรื่องนี้
เรารีวิวเรื่องนี้ไปด้วยนะ
อันนี้คือมอไซค์พี่โอนะคะ
เราไปดูเนี่ย เอ้ยในโรง
แล้วก็ไรเดอร์ชื่อ Happy Rider นะคะนี่
อืม
โลโก้น่ารักมาก
Happy Rider
ถือวิสาสะใช้กล้องน้องฟรีนะครับถ่ายตอนนี้นะครับ
อ่ะอันนี้ก็การกับกล้องที่ถูกต้อง
พระนางนะครับ
อันนี้เป็นรับหน้าก็เลย
โอ้โห วิวเป็นเรือเป็นไงสุดยอด
อืม
นี่คือผู้จัดการของเขานะฮะ ผู้จัดการที่คอยตามติดตลอดเวลานะครับอันนี้ไม่ได้นะคะอันนั้นห้ามนะคะอันนี้ไม่ได้นะคะอันนั้นห้ามนะคะ
ไม่ขนาดนั้น
โอ้ยชอบอ่ะ
เมื่อไหร่ถึงคิวพี่อาร์ต
ต่อไปดูของเซหลังก่อนครับเขาจะให้ไปวนเยาวราชรอบหนึ่งแล้วก็ ไปผมต่อ ซึ่ง ให้ผมไปนั่งบนรถตู้เพื่อได้รู้ลายว่าถ่ายยังไง วินเหวี่ยงนะวินเหวี่ยงนะ ไม่เอาเราไม่สู้บูไม่เล่นเดินกลับก่อนถ้าตอนแทน
อาร์ตมาโรนะครับ
เล่นนะครับรับนะครับ
อืม
เออชุด
อืม
อันนี้คืออะไร เต้นระบำไปหนึ่ง
นี่ก็ได้ค่ะแม่ น่าแบบพี่อาร์ต
เอาฝนตก
ฝนตกปะ เหมือนฝนตกปะ
ฝนตก
โล่งๆมา
ข้างในนู้นไง
พี่อาร์ตถ้าผมพี่เปียกแล้วเดี๋ยวมันแห้งยากอะค่ะ
เดินผ่านลงแบบนี้แห้งแล้ว
ผมพี่เยอะขนาดนี้ อ้าว
อ่าแล้วตอนคุณโดนอาจารย์ด่านะคะ
ตัดออกตัดออกตัดออกนะคะ
ตัดออกเท่ากับ
อากาศเลยค่ะทุกคน
น่ารักที่สุดครับ น้องน่ารักมาก ไอ้วอไหวดี
อืม
เขาก็มียูทูบนะใช่ปะ
ที่ทำงานออฟของพี่
อ๋อ
แต่ครับพี่ก็ต้องมีตีกอล์ฟบ้างแหละ
จริง ถ่ายดูสิคะ
ในสนามบินที่ไม่มีเขาเลยครับ แต่มันมีคนนอกเลยที่จีนอ่ะ
มีอะไรก็มีได้ครับแต่จะมีใจให้คนที่รักเราก็พอครับผม
เขาชอบมีอะไรแบบเนี้ยเนาะ
พี่อาร์ตเมื่อกี้ไม่ได้อัด
โอ้ย
ใส่เธอใหม่ได้เหรอ
น่าสงสารอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ที่แบบที่ไม่ได้รอ
จำบทได้นะ
คิว
สู้ๆนะคะพี่อาร์ต
ได้ครับขอบคุณครับ
เก่งมากจริงๆ
บ้าแล้วก็ชม
บ๊ายบายอันยอง
จบแล้วเหรอ
น่ารักมากเลย
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
โอ้ยจบแล้ว
เฮ้ยไวมากอะเย้จบแล้วจบแล้วอะ
จบไวเนาะ
สั้นจัง
เนาะ แบบว่าอ่ะก็เป็นสไตล์ Freen Sarocha ค่ะ
ใช่หา
แบบว่าชิลๆเนาะ
เนาะ
ชอบชอบชอบ อ่ะก็คนที่ยังไม่ดู Rider นะคะ อย่าลืมไปดูเนาะในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ในโรงอยู่เนาะ
ใช่
เราไปดูมาแล้วก็ใครอยากฟังรีวิวอะไรต่างๆ ก็สามารถรับชมคลิปที่เรารีวิวได้ในช่องนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ชอบอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะอีกแล้ว
ไปดูความเขาเรียกอะไรความน่ารักของ Freen Sarocha แล้วก็
ใช่ค่ะ
ดูพี่มาริโอแล้วก็ดูนักแสดงทุกๆคนนะคะ
ความฮาก็จะเยอะหน่อย
ใช่ ความฮาให้10เอ้ยความฮาให้90หนังผีให้10
หนังผีให้10อ๋อโอเค
เอออ่ะ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปเรามาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดค่ะ ใครไม่กดกดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่าช่วยสนับสนุนเรา เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เจอกันค่ะ